สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมแมนไม่ไหวนะครับผมและวันนี้ผมมาเล่นเกมโทรัมนะครับผมเป็นแนวเกมฟาร์มเวลนะครับผมฟาร์มเวลหาของแล้วเอาไปขายนะครับผม โอเคมีเงิน M ด้วยนะครับผม ผมก็เคยเล่นแล้วแหละเออแต่อันนี้ผมมาเริ่มต้นใหม่เลยผมจะเล่นแบบอ่าฟาร์มเวลไปเลยนะครับผม มีเดิน quest มีอะไรให้ด้วยนะครับมีให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเราสร้างตัวละครใหม่กันเลยดีกว่านะครับผม ชื่อโอเคอันนี้ก็จะสอนสมัครด้วยนะครับผม สอนเล่นเอ้ยสอนสมัครนะเออถ้าใครอยากเล่นตามผมนะครับผมก็มาเล่นได้เลยนะครับผม มาสอนสมัครด้วยนะครับผม เผื่อใครสมัครไม่เป็นนะ อ่าผมเปลี่ยนชื่อชื่อก่อนอ่า เอาชื่อไหนดีอ่ะเอาแปด อ่าศูนย์แปดสองสามศูนย์ห้าอ่ะ เอ๊ะไม่เอาดีกว่า แปดศูนย์อ่าแปดศูนย์แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวใหม่ พิมพ์ใหญ่ไปเลย แปดศูนย์ เอ้ยศูนย์แปดแล้วก็อ่า แมนไปอีกรอบนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมชื่อ โอเคไป โอเคถึงหน้านี้ให้เรา เอา ให้เราเลือกเพศนะครับผมใคร เลือกเป็นผู้เพศผู้หญิงก็ได้นะครับผมผมขอผู้ชายนะครับผม อ่าสีผมนะครับผมเอ๊ะสีอะไร สีตัว สีผมอะไรอ่ะอ่าเอาโอ้ยอันนี้ขาวเกินไปเอาเอานี้ประมาณนี้เลยนะครับผม ธรรมดา อันนี้ส่วนสูงนะครับผม อ่าธรรมดาแหละนะครับผมอันนี้คืออะไรอันนี้คือสีผิวนะครับสีแขนสีไหล่นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือ อ่า ผม ผมเหรอเฮ้ยคิ้ว <laughs> เฮ้ยตาตาตาใบหน้านะครับผม อ่าผมขอ เอาตาตีๆหน่อย อันนี้สีสีลูกตานะครับผม อ่าประมาณนี้แหละลูกตาเรืองแสง อันนี้อะไร อันนี้เอ่อเป็นสีเหมือนกันนะสีข้างในลูกตานะครับผม อันนี้เป็น สีสมมติเราเลือกอันนี้มันก็จะ เป็นสีอีกฝั่งหนึ่งนะเออใครอยาก ทำเป็นสีเอ่อสีตาคนละสีก็นี่เลยนะครับผมเลือกไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับผมแต่ผมเอาสีเดียวกันนะเออสีตาเดียวกัน อันนี้คือผมนะครับผม ผมผมขออ่า เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม อันนี้ผมด้านหลังนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ผมจุกนะครับผม มัดจุก อ่า ผมขอเอาสีสีผม อ่า สีผมเอาสีขาวก็แล้วกัน มาต่อไปก็ให้เลือกอาชีพนะครับผม มือใหม่ผม ผมเป็นมือใหม่ผมเอาเป็นสายดาบดีกว่า เผื่อได้เปลี่ยนเป็นสายเวทด้วยนะ <laughs> ดาบเวทนะครับผม ผมอยากเล่นดาบเวทนะเออ ผมเอาสายดาบดีกว่า มันมีดาบโล่ ดาบเวท ดาบอะไรเยอะแยะเลยนะครับผม ผมขอเอาสายดาบนี่แหละ เอาไป ผู้เล่นใหม่ก็ต้องใช้นี่แหละ เออ ดาบนี่แหละ ไม่มีอะไรดีกว่าดาบแล้วนะครับผม ไป เข้าเล่นกันเลยนะครับผม อันนี้มันยังไม่ได้ให้เราใส่รหัสนะครับผม เราต้องเอ่อเข้าเข้าเล่นเกมนิดนึงนะครับผม เหมือน เหมือนทุกเกมนะเออเขาสอนนะครับผม มือใหม่เขาก็สอนนะครับผม แล้วเข้าเกมไปแล้วเราค่อยใส่รหัส ประมาณนั้นนะครับผม สมัครรหัส สมัครรหัสต้องเตรียมอีเมลนะครับผม อีเมลจริงเลยนะครับผม อีเมลที่สามารถรับข้อความได้นะครับผม อีเมลของเราสมัครอ่ะ แล้วก็รับข้อความได้จำรหัสได้นะครับผมจำรหัสอีเมลได้นะครับผม ถ้าแบบว่าสมัครแล้วจำรหัสอีเมลได้ก็ นั่นแหละ เล่นฟรีๆ เสียรหัสฟรีๆเลยนะครับผม ต้องเอาอีเมลที่ว่าเราจำรหัสได้นะ อ่าไหนเอาใช่แล้ว มา เกมนี้มันมี skip ด้วยนะครับผม ถ้าใครไม่อยากดูนะครับ เนื้อเรื่องนะครับ ก็มี skip อยู่ ตอนเล่นเริ่มแรกเขาก็ไม่มีให้ไม่มี skip ให้นะครับผม แบบว่าข้ามข้ามเนื้อเรื่องอ่ะเออ เฮ้ย มีตัวอะไรอ่ะมีหนอน <laughs> ภาพอย่างสวย ถ้าอยากเล่นกับผมก็มาได้นะครับผม มา เราได้เดินทางแล้ว คุยกับไอ้นี่เพื่อจะเอายานะครับผม ไป เดินครับ ตามลูกศรไป อ่า ไป ไปกันเลยนะครับผม อ่า อ่าผมเอาผู้หญิงอยู่แล้วครับอืมผมเอาผู้หญิงครับผมไม่เอาผู้ชาย ให้ผู้หญิงสอน เราจะให้ผู้หญิงสอน มาเขาบอกว่าให้เราตีไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับผม ปั๊ม ปั๊ม headshot มี level up ด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากอัพเวลไวๆก็ก็เดินเนื้อเนื้อเรื่อง นี่ครับ เราไม่ต้องไปไหนครับเราฟาร์มก่อนนะครับผมให้ level up ให้ level up ให้ level up โอเคเวลห้าพอนะครับผม ไปเดินตาม เดินตามคุณผู้หญิง นี่เราวิ่งมาแล้ว อะไรเขาให้ตีไอ้ตัวนี้นะครับผม อย่าไปตีโดนในตัวนุกนะกว่ากว่าเราจะตีตายเป็นชั่วโมงอะ โอเค ไปไหนต่อเฮ้ยได้ของมาด้วยนะครับผม <laughs> เข้าไปใน ที่วาร์ปวาร์ปไปไหน นี่เขาจะให้เรามาอ่า ตีหมาป่า หมาป่าตัวใหญ่ ผมเล่นเป็นร้อยกว่ารอบแล้ว จนเวลตันสองร้อยแล้วนะจนเวลสองร้อยนะครับผมแล้วก็มาเริ่มเล่นใหม่นะ <laughs> เดินเนื้อเรื่อง ผมเลยรู้นะเออว่ามันอยู่ตรงไหนตอนนี้ถ้าผมมาเล่นเกมนี้ผมก็รู้นะเออผมเล่นจนจบเลยอะ เนื้อเรื่อง มาเขาให้เราไปท้ากับหมาป่า หมาป่าเข้ามาแล้วเอ่อพร้อม มา อย่าวิ่ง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 นี่กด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 นี่กอดแตกแล้ว กอดแตกเราจะได้ของเป้ากอดแตกแล้ว ตีหัว <laughs> damage เข้าหกสิบห้า หมาป่าตาย ผมก็ level up ด้วยนะ ตอนนี้ผมเวลกี่แล้ว แล้วเขาก็จะเรียก ดูเราจะได้ไปดูมังกรแล้วมังกรตัวใหญ่ มังกรตัวใหญ่ ครับเราเจอมังกรตัวใหญ่แล้ว อยู่อย่างที่ โอ้โหคำราม แต่ในหูฟังผมมีแต่เสียงเพลง เดี๋ยวมันมีเดี๋ยวเล่นจบเดี๋ยวเดี๋ยวเขาได้ปิดเสียงเพลงในเกม โอ้โห มังกรตีลังกาครับโอ้โห โคตรเท่มังกรตีลังกา ตอนนี้ผมจะเก็บอ่าเขา เราตีเราตีมังกรไม่เข้าหรอกครับเราต้องไปอุ้ยเขาให้ไปประตูวาร์ปนะครับผม รอสักอ่าแปดวิ นะครับผม เหลืออยู่สองวิหนึ่งวิ ศูนย์โอเค มาเราออกมาแล้วนะครับผมมาเจอผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ไม่ใช่มาเจอคนอยู่ในหมู่บ้านจะพาเราไป ไปหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ โอเคเราถึงหมู่บ้านแล้ว มาเฮ้ยหมู่บ้านหรือเมืองเมืองละเอาเมืองนะครับผมถึงเมืองนี้แล้วนะครับผม เมืองล่มต้นนะครับผมของนักผจญภัย นี่ใกล้จะถึงเวลาสมัครของเราแล้วนะครับผมเอ้ยมีโล่ให้ด้วยนะครับผม เราก็เริ่มแรกเราจะเล่นสายโล่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอาชีพทีหลังนะครับ เวลเยอะก่อนนะครับผม มีสามารถทำเป็นดาบคู่ก็ได้นะครับผมดาบใหญ่ดาบอะไรโอ้โหเยอะแยะเอาอนุญาต อุ้ยมา เรามาสู่การสมัครนะครับผม ขั้นแรกนะครับผมให้มาที่ กระเป๋าตั้งค่านะครับผมแล้วก็ ตั้งค่าบัญชีนะครับผมกดโอเค แล้วกดลงทะเบียนตรงกลางสีตรงนี้นะครับผมแล้วก็อีเมลที่เราต้อง อีเมลที่เราจะใช้นะครับผม อีเมลที่เราไปสมัครเอ่ออีเมลแท้นะเออ นี่ครับอีเมลแท้แล้วก็รหัสรหัส ที่เราจำได้นะครับผมไม่ใช่รหัสของอีเมลนะรหัสอะไรก็ได้ที่เราจำได้นะครับผมนี่ แล้วเรากดลงทะเบียนปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนเข้าไปอีเมลที่เราใส่นะครับผมเราให้กดไปกดเข้าไปในลิงก์แล้วก็กดยืนยันนะเออมันก็จะเป็นรหัสเลยนะครับผมแล้วเราก็เข้ารหัส นะครับผมประมาณนั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมเดี๋ยว อ่ากดออกยังไงอะ โอเค แป๊บนะครับผมเดี๋ยวผมไปดูอีเมลก่อน โอเคครับผมก็ได้อีเมลมาแล้วนะครับผม อ่าไปสมัครมาใหม่ก็ได้นะเออถ้าใครไม่อยากใช้อีเมลนั้นนะครับผม ใส่อีเมลไปนะครับผม ปึ๊บ อันนี้คืออีเมลผมนะเออ รหัส รหัสเดี๋ยวผมตัดนะครับผมผมจะไม่ให้ดูนะเออรหัส เพราะว่ารหัสนี้ รหัสลับนะครับผม เออตั้งรหัสผ่านไปที่เรียบร้อยแล้ว มาเราก็กดลงทะเบียนนะครับผม นี่แล้วมันก็จะบอกว่าผม มันจะไปที่เอ่อมันส่งอีเมลไปแล้วนะครับผม มาเราก็เอ่อกดออกนะครับผมเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมมันก็จะมีข้อความเข้ามานะครับผม โอเคให้เรากดเข้าลิงก์นะครับมันก็จะเป็นลิงก์อย่างนี้เนี่ยมันก็จะเป็นชื่อชื่ออย่างนี้นะชื่อตัวเกมนะเออ แล้วให้เรากดเข้าลิงก์นะครับผม นี่ เราก็ลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับผม เราให้เราเข้าเกมเลยนะครับเข้าเกมมาแล้วนะเออรอก่อน โอเคเข้าเกมมาแล้วให้เรากดไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะกดตั้งค่าบัญชีแล้วกดโอเค แล้วกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับผม อีเมลที่เราใส่ไปเมื่อตะกี้นะครับผม รหัสผมก็คืออีเมลนะเออ แล้วก็รหัสผ่านนะครับผม รหัสผ่านที่เราตั้งนะครับผม ผมก็จะปิดว่าใส่รหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะให้เรากดเข้าสู่ระบบ เรากดโอเค เรากดโอเค เรากด ยอมรับ รอครับ รอจนกว่ามันจะเข้าเกม เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมเข้าเกมเลยนะผมไม่ได้เข้ามาแล้วนะ ให้เกา <laughs> ให้เกาเหี้ยอะไร ให้เรากดเริ่มเลยนะครับผม โอเคนี่ นี่เราก็มาดูว่าเราเชื่อมต่อกับบัญชีแล้วนะครับผมนี่ครับ เราเชื่อมต่อกับบัญชีแล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆเองนะครับ สมัคร รับของก่อนที่เรา level up นะครับผม ได้ยามาเก้าเก้าอัน นี่มีตั๋วสุ่มด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูก็ได้นะครับผม มีหนึ่งเกลือหนึ่งตัว <laughs> ลิ้นพันอีกอะ อ่ะผมก็จะไปสุ่มดูนะครับ ว่าผมจะได้อะไรนะ ไปที่เอ่อนี่ผมได้มาหนึ่งตัวนะ ไปที่ร้านค้านะครับผม รอครับ รอให้มันโหลด มันโหลด โหลดจัง โอเคมาแล้ว ให้เราไปที่ตั๋วนะครับผม แล้วให้หาดูว่าเราจะเอาอันไหน ผมเห็นแล้วเออว่าผมชอบอะไร เอออันแรกเลยนะครับผมอันนี้นะครับผมโคตรเท่ตัวผู้ชายนะครับผมมีตาเดียว มากดสุ่มไปเลยนะครับผม โอ้โหได้กล่องสีได้กล่อง สีทอง ได้อะไร <laughs> ได้โบ มาดูว่าไอ้ไอ้ผมเนี่ยมันมันคืออะไร เมื่อกี้มันเขียนว่าผมอะไรเนี่ย มาว่าเราจะได้อะไรนะไปที่แต่งตัวอ่าผมโอเค ของผู้หญิง <laughs> เป็นชุดของผู้หญิงโอเคเราเก็บไว้นะครับผม <laughs> ไปเราก็ คุยกับไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับผม ก่อนจะเข้าเมืองนะครับผมคุยกับตัวนี้ เฮ้ยลืม ลืมลืมสอนตั้งค่าข้ามนะครับผมเดี๋ยว เอ่อ คุยก่อน ผมลืมสอนตั้งค่าข้ามนะ เอ่อโดนเลยตอนนี้โดนเลย โอเค ได้รับอุ้ยได้ได้ดาบมาหนึ่งเล่มนะครับผม โชคดีจัดได้ดาบมาหนึ่งเล่ม โอ้โห โดนเลย แล้วเขาบอกว่าให้เรามาที่เอ่อ ที่ตีวะตีเหล็ก ตีอาวุธนะครับผม มาเรามาตั้งค่ากันนะครับผม ตั้งค่าตรงนี้นะครับผม เราไปที่เอ่อระบบใช่เปล่าระบบนะครับผม เอ่อ ตั้งค่าตามผมก็ได้นะครับผม เอ่อหาก่อน ไม่รู้ อันนี้อะไร อ่า ไปก่อน เดี๋ยวก่อน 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 หาหาหา ขยาย shortcut โอเค กดนะครับผม ใช่นะครับผม มันจะได้มีค่า skill เยอะๆนะครับผม นี่นี่นี่ข้ามนะครับผม โอเค แล้วก็กด กดมานี่ครับ นี่ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่มันก็จะข้าม อันนี้เนื้อเรื่องได้แล้วนะครับผม ไป เราเดินไปนะครับผม นี่ดูผมจะข้ามเนื้อเรื่องให้ดู ครับ มันก็จะมีรูปบ้านนะ ให้เราข้ามเนื้อเรื่องนะ นี่กดข้ามไปเลยนะครับผม นี่ไม่ต้องไปคุยเลยครับ กดข้ามอย่างเดียว โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะครับผม คลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ถึง คนละไลค์ให้ถึงสิบไลค์ก็พอนะครับผม แล้วให้ผู้ติดตามถึง สองล้านนะครับผม เอาเยอะขึ้นไปละ